โอ้ยลืมไฟแช็กว่ะเอาไงดีโอ้ยโอ
อันนี้เลยนี่บริการจากทาง้ร้าน <laughs> จุดเร็วมันเตรียมกันมาขอสักปืดหนึ่งละกันนะเน่จังหวะโยนแก้วไปไงห้ามลอกเลียนแบบเพราะแก้วอาจแตกได้ เสร็จแล้วก็มารินโอวัลติน
โอ้บังเร็วหน่อยผมรีบไปทำงาน
เอาได้ แม่เห็นเทเร็วแบบนี้แอบโดนลวกมือแต่ว่าอาบังต้องเก็บอาคังไว้ก่อนเพราะกล้องถ่ายอยู่
บังเอาโรตี30แก้ว
โอ้โหสั่งให้พ่อมึงแดกแล้ว30แก้วที่ตายเถอะแค่3แก้วกูก็โดนลวกมือชิบหายแล้วหมอไม่รับเย็บอีดอกทอง
โอ้บังตอนนี้ทำอะไรอ่ะ
อ๋อบางกำลังไล่มนสาย burn ถ้าไม่ burn แล้วมันจะไม่อร่อย
โอ้ยบังขอบุหรี่ตัว
โอ้ยสัตว์นี่ก็มาขอทุกวันเลยเฮียไม่ถือเองบ้างไอ้สัตว์เดี๋ยวกูตีด้วยผ้าม้วนโรตีเฮีย โอ้ย
โอ้บังนิดหน่อยได้นะไอ้แวะคนกันเอง
โอเคไป1ม้วนจ่ายตังค์ด้วยได้เฮียจุดไฟให้ แล้วมึงละไม่แดกไอ้เฮีย มึงด้วยอ่ะ
โอ้ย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 บังไอ้สัตว์ไอ้ก็เตะแม่งเลย
ไป จุด ไปใหญ่บังใจดี ดูดบุหรี่เสร็จแล้วรบกวนซื้อกาแฟกูด้วย
ออกไปแล้วบังแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อ้าวไอ้เหี้ยนี่แหมขอบุหรี่ฟรีอีกแล้ว
เอาบังนี่จ่ายตังค์
นี่เลยตังค์ถอดแบบไม่ใช่เครื่องคิดเลข
โอ้โหเงินไม่ครบจบเลยกูเฮียบังแม่งถอนผิดไอ้สัส
เคล็ดลับความกลมกล่อมนี่เลยใส่ผงชูรสเทไปแบบนี้แล้วก็เปิด
โอ้โหบังจะไม่เข้าหรอครับน้ำลายเนี่ย
อ๋อไม่
ไม่เข้า
ไม่เหลือ <laughs> นี่ร้านบังนอกจากฟรีไฟแช็กฟรีบุหรี่แล้วยังฟรี Wi-Fi <laughs> แต่ว่าต้องเอาสายแลนมาเองนะ <laughs> จ่ายตังค์ด้วยนะพวกมึงก็โอ้โห หลอกดูดฟรีกูทุกวันตังค์ไม่ออกบอกว่าเพื่อนรักก็ทุย <laughs>